มันคือตัวรถสีรุ้งคันนี้เลย บอกเลยว่าใครที่มี McLaren อยู่แล้วนะครับ และอยากได้แบบเซตสีรุ้งนะ บอกเลยว่าสวยมากและเข้ากับ McLaren แน่นอน สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้เราก็มาอยู่กับ spoil ที่น่าสนใจอีกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวปืน collaboration ที่เคย spoil ไปนานมากแล้วนะ ประมาณเป็นปีแล้วมั้ง และเหมือนจะมีแนวโน้มที่จะเข้าเกมสักทีนะครับ และรวมถึงทางด้านของตัวรถใหม่อีกด้วยขนาดคันเก่ายังไม่ไปเลยนะครับ ก็ยังจะมีคันใหม่มาแล้ว และใช่ครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นผมสุ่มต่อไปแล้วนะครับ และโอ้โหการันตีทุกดอกเลยมั้งเนี่ย ใช่แล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ก็ไปต่อเลยแล้วกัน เออ ขอบคุณ นึกว่าจะร้องไห้อย่างหนักแล้วนะครับไอชิบหาย <laughs> เกือบแล้วเพราะผมไม่อยากเติมแล้วนะเอาจริงๆเราจะเอาคันแดงนี้นะครับ เพราะว่ามีลูกค้าของผมจองไว้แล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ ใครที่อยากจะซื้อขายย้ำว่าซื้อหรือขายก็ได้นะครับ สามารถมาติดต่อผมได้นะ เดี๋ยวผมช่วยหาลูกค้าให้ได้ เดี๋ยวผมกลางให้ฮะเพื่อความปลอดภัยแบบแน่นอน แรกแล้ว และคันหนึ่งก็ส่งนะครับ โอเค ยินดีกับคุณเฟรด้วยนะครับ และขอบคุณมากเลยนะครับที่ไว้ใจผมนะ โอเค และ spoil อันแรกของเราในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของตัวรถที่มี kill feed นะ และบอกเลยนะครับว่ามาถึงสายหกคันด้วยกัน อันนี้คือคันแรกนะครับ Robust เป็นตัว ยู เอ ซี นะ สวยเลยนะครับ จากรูปที่มีการหลุดออกมานะครับ สวยมากๆแต่แค่นั้นยังไม่พอนะครับ นอกเหนือจากสีเหลืองนี้ที่มี kill feed แล้วนะครับ ก็ยังมีสีส้ม ที่มันไม่ใช่สีส้มนะ แต่มันเป็นคันดำทองหรือดำส้มนี่แหละ คือดุมาก ดูดุดันมาก เนี่ยดูดิ สวยนะ แค่ภาพเล็กๆ อันเนี้ยก็ดูสวยแล้วอะ เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย แต่แค่นั้นก็ยังไม่พอนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นใน spoil ครั้งก่อนนู้นเนาะ มี kill feed แบบสีรุ้งอีกด้วยนะครับ และใช่ครับ มันคือตัวรถสีรุ้งคันนี้เลยบอกเลยว่าใครที่มี McLaren อยู่แล้วนะครับ และอยากได้แบบเซตสีรุ้งนะ บอกเลยว่าสวยมากและเข้ากับ McLaren แน่นอน เพราะตัวสีมันเป็นสีรุ้งที่คล้ายคลึงกับ McLaren เนาะ หรือก็คือแบบออกแนวสไตล์แบบ fluorescent นะครับ
และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ช่องทางเติมเกมสุดคุ้มกว่าร้อยกว่าเกม นอกเหนือจากนี้ทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือแม้กระทั่ง Gift Voucher ก็ตาม เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางร้านเองก็ปลอดภัยแน่นอน เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้น และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at richman shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com นะครับ
แต่แค่นั้นก็ยังไม่หมดนะครับ นอกเหนือจากตัว ยู เอ ซี ทั้ง สาม คันนั้น และคันพิเศษนะครับ ก็ยังมีทางด้านของตัวคูเป้คันนี้เลย วาร์ปอันนี้คือคันแรกนะ คันดำเขียวและแค่รูปเฉยๆนะครับ ดูดุมากๆ ผมไม่แน่ใจว่าตัวล้อเป็นตัวล้อแบบพิเศษหรือเปล่านะ แต่ดูจากตรงเนี้ย ล้อมันดูสวยมาก แล้วทำไมผมต้องล้อแบบรอเรือด้วยวะมันมีสีส้มด้วยนะครับ ซึ่งเป็นสีส้มแบบเงินแดงหรือไม่ก็ขาวแดงนั่นแหละ อันนี้ดูน่าสนใจมาก อันนี้สวยมาก เนี่ยแค่ดำเขียวหรือหรือแบบตัวเงินแดงก็ถือว่าดูสวยมากแล้วนะ ใช่แล้วเหมือนตัว ยู เอ ซี เลย มีคันสีรุ้งนะครับ หรือตัวสี fluorescent นะ ซึ่งจะเป็นสีนี้เลยครับ โอ้โหอย่างสวย ใครที่อยากได้สีหรือใครที่ชอบสีรุ้งแบบนี้จริงๆนะครับ รอเลยกำตังไว้ให้แน่นๆนะ เพราะว่าอันนี้เป็นสีพิเศษน่าจะแพงกว่าปกติหรือไม่ก็ต้องเป็นแบบปลดทั้งหมด อันนี้ไม่แน่ใจ แต่คิดว่าไม่น่าปลดหมดนะ คิดว่าไม่น่าปลดหมด คิดว่าอันนี้เป็นสีพิเศษเฉยๆ ที่ต้องใช้ตั๋วประมาณสามตัวนี่แหละครับ นอกเหนือจากตรงนั้นแล้วถ้าเกิดเพื่อนจำได้นะครับ เมื่อประมาณปีกว่าแล้วผมได้ทำการ spoil ตัวปืนนี้ไปนะครับ แก๊ก เอ็ม เจ็ดหกสอง หรือก็คือตัว collaboration ระหว่างศิลปินอะไรสักอย่างนี่แหละของญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันอ่ะนั่นแหละมันเป็นการ collaboration นะครับ และเป็นปืน เอ็ม เจ็ด ที่มี Q feed และตัวกล่องศพนะครับสำหรับตัวควันก็ถือว่าใช้ได้นะ เหมือนเดิมเหมือนเคยเลยจริงๆ อันเนี้ยมันถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันมาอยู่ในเซิร์ฟนอกแล้ว แต่แค่ยังไม่เข้าในเซิร์ฟ global เท่านั้นแหละ และมันมีแนวโน้มครับ ย้ำย้ำนะว่าแนวโน้มไม่ใช่การันตีนะ ย้ำว่าแนวโน้มที่จะเข้าเซิร์ฟ global นะครับสำหรับใครที่แบบชอบสไตล์มังกรมังกรแบบดุดันน่าจะชอบกระบอกนี้นะ เพราะ kill feed สวยมากนะ สวยแบบสวยจริงๆเลย สวยจนขนาดคิดว่าเป็นกระบอกเลเวลแปดได้ สำหรับผมนะ ผมว่าใช้ได้เลย แต่ตัวห้อยไม่น่าใช่อันนี้นะครับ และนี่ก็คือระดับ Final Form ก็แบบมังกรกึ่งกึ่ง สัตว์ประหลาดหมาป่าอะไรก็ว่าไปฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ และนี่ก็คือแบบแต่งเต็มนะครับ ก็ถือว่าไม่แย่เลย แล้วสำหรับตัวกล่องนะครับสำหรับใครที่ชอบแบบสายดุดุแบบดิบๆเนาะ แบบเครื่องในหรือไม่ก็แบบพวกสัตว์ประหลาดอย่างเงี้ย ชอบแน่นอน เพราะมันออกสไตล์ประมาณนั้นเนาะก็คล้ายๆแบบเอเลี่ยนเอเลี่ยนหน่อยๆนะฮะ และนี่ก็คือเซตของเขานะที่น่าจะมาพร้อมๆกันนะครับ ตัวชุด ไม่แน่ใจว่าเป็นชุดไหนนะผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน มีตัวปืน มีตัวกระเป๋า มีตัวกระทะ และไอที่ห้อยไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า และนั่นก็คือโดยรวมทั้งหมดของ spoil ในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันด้วยนะครับ และย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากจะขายตัวชุดฟาโรหรือตัวรถจริงๆ ก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนกลางให้นะครับ แล้วเดี๋ยวหาลูกค้าให้ เพราะว่ามีคนติดต่อมาเยอะเหมือนกัน ตอนนี้ผมประกาศว่าผมจะขายตัวรถและตัวชุดฟาโรนี่แหละสำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว และยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ยังติดตามกันอยู่และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ